เก้า ข้อที่ต้องรู้เกี่ยวกับชุดตรวจ Antigen Test Kit ข้อแรกเลยค่ะ ชุดตรวจ Antigen Test Kit นะคะ เป็นการตรวจหาองค์ประกอบของไวรัสค่ะ โดยจะใช้วิธีการเก็บตัวอย่างจากการแหย่โพรงจมูก หรือว่าจะใช้น้ำลายก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าชุดตรวจนั้นกำหนดให้ใช้อะไรค่ะ สอง เป็นชุดตรวจโควิดที่ใช้สำหรับคัดกรองเบื้องต้น สามารถทำได้เองง่ายๆ แล้วก็รู้ผลไวค่ะ สาม เป็นชุดตรวจที่เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงหรือผู้ที่ยังไม่มีอาการ สี่ หากมีเชื้อไม่มากพอ หรือว่าในคนที่ติดเชื้อในระยะแรกๆก็อาจจะตรวจไม่พบก็ได้ค่ะ ห้า อย่าลืมตรวจสอบวันหมดอายุก่อนใช้ หก ควรจะสอบถามผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับชุดตรวจ หรือว่าอ่านคู่มือการใช้ให้ละเอียดก่อนค่ะ เจ็ด เมื่อใช้ชุดตรวจเสร็จแล้วนะคะ ให้ทำการฆ่าเชื้อก่อนที่จะทิ้งค่ะ แล้วก็ควรจะแยกเป็นขยะติดเชื้อไม่ทิ้งปะปนกับขยะอื่นๆนะคะ แปด ถ้าหากว่าผลตรวจออกมาเป็นลบโดยที่เป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ ก็จะต้องแยกตัวออกมาเพื่อกักตัว แล้วก็รอตรวจซ้ำภายใน สามถึงห้า วันค่ะ แต่ถ้าระหว่างที่รออยู่เนี่ยมีอาการของโควิดขึ้นมา ก็สามารถตรวจซ้ำได้เลยค่ะ และข้อ เก้า นะคะ ข้อสุดท้าย ถ้าเกิดว่าผลตรวจออกมาเป็นบวกนะคะ ให้รีบแจ้งหน่วยบริการที่สามารถติดต่อได้ แล้วก็กักตัวเองออกมาจากคนในบ้านหรือคนที่ใกล้ชิดนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าสังเกตอาการแล้วว่าอาการเริ่มทรุดลงก็ให้รีบติดต่อโรงพยาบาลหรือว่าหน่วยบริการที่ใกล้บ้านที่สุดค่ะ